สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนอนหนังนะครับ ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ The Conjuring Last Rites เป็นภาคสุดท้ายแล้วใช่ไหมเขาประกาศนะครับว่าเป็นภาคสุดท้ายแต่ว่าไม่รู้ดิผมมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งอะว่าแบบเดี๋ยวน่าจะหาทางไปได้อีก
I'm rich. Hey.
นะ ธุรกิจนะ The Conjuring เนี่ยมันก็ไม่ใช่แฟรนไชส์ที่แบบสิ้นไร้ไม้ตอกใช่ไหมก็น่าจะมีวิธีการไปต่อแต่เท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะ <laughs> น่าจะหมดแล้วเรื่องราวของเอสกับลอเรนวอร์เรนเนี่ยรู้สึกว่าเอสกับลอเรนวอร์เรนจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกมนุษย์หมาป่าด้วยนะไปเจอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะเอามาประยุกต์ต่อยอดได้อีกมั้งหรือไม่ก็อาจจะไปเล่นแบบรุ่นลูกไหม จูดี้โทนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาคนี้ก็มีจั่วถึงลูกของเอ็ดกับลอเรนวอร์เรนเหมือนกันคือตอนเริ่มเรื่องอ่ะเขาย้อนไปก่อนเห็นเอ็ดกับลอเรนตอนสาวตอนนั้นช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ไล่ผงไล่ผีไล่วิญญาณไล่อะไรก็ตามเรื่องนะแต่ว่าตอนนั้นตัวลอเรนอ่ะปวดท้องคลอดพอดีกำลังทำพิธี ผีมาจิ้มพุงปึกท้ออีกำลังจะคลอดแล้วช่วยด้วย help help <laughs> จะคลอดพอดีนะครับแล้วก็ไปคลอดอุ้ยทุลักทุเลขับรถไปเอสนี่บึงแบบโอ้โหมีเท่าไหร่เหยียบมิดอ่ะโอ้โหเหยียบมิดนะครับเครื่องยนต์นี่ตีกันปไปถึงโรงพยาบาลไอ้เหี้ยปวดท้องคลอดหมอสัมผัส2ทีไอ้เหี้ยนี่คือมันไม่ได้แล้วเข้าห้องฉุกเฉินเลยคลอดคลอดคลอดต้องคลอดเดี๋ยวนี้เด็กแย่หัวแล้ว <laughs> เด็กแย่หัวแล้วประมาณนั้นนะแล้วก็ไปคลอดระหว่างที่คลอดก็มีปีศาจเป็นปีศาจด้วยตามมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่คลอดจูดี้ไม่หายใจด้วยหมอวินิจฉัยตอนนั้นเลยว่าแบบโอ้เด็กคลอดมาไม่หายใจแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ตัวเอสกับลอเรนเนี่ยเขาก็แบบทำใจแล้วด้วยนะเพราะหมอบอกไงว่าแบบลูกไม่รอดเขาก็แบบแต่ ขอกอดลูกหน่อยกอดร่างก็ยังดีตอนที่คลอดอ่ะเขาสวดขอพระเจ้าด้วย ตัวลอเรนน่ะเขาสวดขอพระเจ้าด้วยขอให้ลูกรอดขอให้ลูกรอดขอให้ลูกรอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนเป็นแค่ปาฏิหาริย์ จูดี้นี่จากที่หมอดูว่าเฮ้ยตอนแรกตายสักพักไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็เฮือกขึ้นมาเด็กร้องอู้แวอู้แวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นปาฏิหาริย์ช่วงแบบถือกำเนิดตัวจูดี้ลูกสาวของเอสกับลอเรนปาฏิหาริย์กันไปแต่กลายเป็นว่าตัวจูดี้เองอ่ะเขามีสัมผัสเหมือนลอเรนเลย มีพลังเหมือนกันนะครับก็คือตัวจูดี้เนี่ยมักจะได้ยินเสียงและเห็นถึงวิญญาณมองเห็นวิญญาณสัมผัสนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตัวรอเรนเขาด้วยความอาบน้ำร้อนมาก่อนผ่านมาแล้วก็มีบทสำหรับท่องอ่ะบทนึงให้จูดี้ท่องก็แบบ ท่องปั๊บจะได้ลืมจะได้ไม่โฟกัสมันจะได้แบบว่าเหมือนกับท่องเสร็จปั๊บสิ่งชั่วร้ายจะได้หายไปอะไรประมาณนั้นนะครับก็ท่องนั้นตลอดนะตั้งแต่เล็กจนสาวคือในเรื่องอ่ะขยี้ตัวจูดี้พอสมควรขยี้แล้วเล่าแล้วปูพอสมควรผมเลยรู้สึกว่าพูดว่า The Last Rites เป็นภาคสุดท้ายเนี่ยเผลอๆนะอาจจะเป็นภาคสุดท้ายของเอสกับรอเลนหรือเปล่า นะมีโอกาสเป็นไปได้นะเป็นภาคสุดท้ายของเอสกับรอเลนนะครับแล้วก็ในจักรวาลก็อาจจะมีอย่างอื่นอีกไงมีเล่าเรื่องจูดี้รุ่นลูกรุ่นเลิกอะไรกันไปใช่ป่ะหรือไม่ก็อาจจะเก็บตก werewolf มนุษย์หมาป่าไหม ไปเจอมนุษย์หมาป่าอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งเติมใส่สีตีไข่เพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่า The Conjuring อ่ะเขาเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็น based on true แบบเหมือนทำเป็นสารคดีขนาดนั้น เขาก็เอามาแต่งเติมเพิ่มเติมอยู่แล้วอะไรที่มันน่ากลัวน้อยก็บัฟให้มันน่ากลัวเยอะๆบางคดีบางเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เห็นผีเป็นตัวตัวก็ให้เห็นเป็นตัวตัวแบทชิบงแบทชิบ้าปีศาจตนไหนผูกได้ก็ผูกใช่ไหม ก็นั่นก็ทำไป ไม่แน่นะอาจจะมีแบบอันนี้เป็นภาคสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <laughs> เห็นออกจะบ่อย The Last Rites ผมว่าเป็น The Conjuring ภาคที่ผมรู้สึกโอเคกับมันนะจริงๆในความรู้สึกของผมอะ The Conjuring มันจะเป็นเหมือนหนังผีที่แบบโจ๋งครึ่มหน่อย โจ๋งครึ่มแฟนตาซีตุ้มต้ามเข้าใจป่ะมันไม่ได้กลิ่นหนังผีอะแต่ The Last Rites เนี่ยมันให้กลิ่นแบบหนังผีจริงๆอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ตุ้มต้ามไม่ได้โฉงฉางมากขึ้นพอมันไม่ได้ตุ้มต้ามไม่ได้โฉงฉางมากขึ้นมันกลายเป็นว่ามันคือ The Conjuring ภาคที่ไม่รุกหนักใส่เรามากเกินไปผมรู้สึกว่าผมโอเค อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศดีด้วยผมว่าหลอนดีเพราะว่าในเรื่องอ่ะเขาเล่าไปแล้วใช่ไหมจูดี้ลูกสาวเกิดมาได้ยังไงมีเหตุการณ์นู่นนี่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจั่วเพิ่มไว้อีกก็คือมันจะมีกระจกบานหนึ่งเป็นกระจกอาถรรพ์ประมาณนั้น พอมันจบส่วนของย้อนอดีตปูเรื่องตอนเริ่มไปปั๊บเนี่ยมันก็เข้าเรื่องโดยที่ในเรื่องอ่ะเขาจะเล่าเป็น2เส้นอยู่ เส้นแรกคือเหตุการณ์ของเอสกับรอเลนนี่แหละที่เขาก็แบบเหมือนอยู่ในช่วงเริ่มวางมือและเขียนหนังสือเปิดพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนั้นแล้วก็ไปแบบเหมือนไปพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจนู่นนี่อะไรอย่างนั้นนะเขาก็แบบเริ่มจะวางมือไม่ค่อยรับเคสแล้วบวกกับว่าเอสอะครับเขาเริ่มสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยก็อายุเริ่มมากขึ้นไง ร่างกายก็เริ่มไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้โดยที่อีกเส้นหนึ่งอ่ะก็เป็นเส้นของครอบครัวสเมิลครอบครัวสเมิลเนี่ยในเรื่องเปิดมาคือไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเป็นเครือญาติเป็น ญาติสนิทมิตรสหายของเอสกับรอเรนอะไรอะนะแต่สิ่งที่ทำให้เอสกับรอเรนต้องมาพัวพันกับไอ้ครอบครัวสเมิลนี่ก็คือมันจะมีอยู่คืนนึงไอ้ครอบครัวสเมิลเนี่ยเขาซื้อกระจกบานหนึ่ง กระจกบานหนึ่งซื้อมาให้ลูกสาวเขาบอกว่าได้มาจากร้านของเก่า แบบเหมือนเขากำลังจะทิ้งอยู่แล้วก็เลยขายให้ถูกๆไม่แพงก็ซื้อมา <laughs> ตอนแรกที่พูดว่าที่มาที่ไปของกระจกอ่ะ กูก็ว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห มือสองเขาจะทิ้งอยู่แล้วไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วขายให้ราคาถูกๆมันโคตรแปลกๆนะครับเพราะกระจกบานเบิ่มเลยนะคือถ้าจะมองว่าสวยมันก็สวยดีในฐานะของเก่าแต่เผอิญว่ากระจกบานนั้นคือกระจกบานที่เอสกับรอเรนเคยทำพิธีเอาไว้เคยไปจิ้มแล้วล้าวเอาไว้ อยู่ตรงกลางแม่งรอยร้าวยังมีเลยปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้าเป็นบ้านเราอะกระจกร้าวหรือกระจกเป็นรอยของมีตำหนิเขาไม่ซื้อมาหรอกใช่ป่ะ แต่ว่าอ่ะโอเคนี่ก็ซื้อเข้ามากลายเป็นว่ากระจกบานนั้นคือกระจกที่แบบพัวพันกับเอสกับลอเรนตอนสาวๆก็คือตอนนั้นน่ะเอสกับลอเรนเหมือนกับว่าประสบการณ์ยังน้อยไม่รู้จะจัดการยังไงก็คือเป็นหนึ่งในเคสที่เอสกับลอเรนเนี่ยติดค้างอยู่ มันทำไม่ได้ปีศาจในกระจกคือแบบร้ายกาจมาก feel นั้นพอกระจกบานนี้เข้ามาในบ้านของสเมิลก็ชิบหายสิครับในเรื่องอ่ะบ้านของสเมิลอ่ะมันเหมือนคล้ายๆกับว่ามีผีเจ้าที่อยู่ด้วยโดยที่ผีเจ้าที่ของบ้านสเมิลเนี่ยเขาอยู่มานานแล้วเขาตายจากการที่เหมือนกับว่าเป็นเคสเหมือนแบบ มีชู้ไล่ฆ่ากันโมโหโกรธเกรี้ยวในเรื่องมันเลยจะมีแบบเหมือนผีเหมือนใส่ชุดเหมือนเป็น ชาวนานิดนึง นะเมื่อก่อนโบราณแล้วตรงนั้นมันมีทุ่งนาเขามีนามีที่มีไร่มีเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็เกิดคดีมีชู้มีเชื้ออะไรกันก็ฆ่ากันในบ้านพอฆ่าตายในบ้านปั๊บวิญญาณก็สิงอยู่ในบ้านหลังนั้นไม่ได้ไปไหนกลายเป็นผีเจ้าที่ประจำอยู่ตรงบ้านหลังนั้นหลังจากที่เขาเอากระจกบานนั้นเข้าบ้านน่ะมันกลายเป็นว่าปีศาจในกระจกอ่ะใช้ผีเจ้าที่ในบ้านอ่ะเป็นเครื่องมือในการปั่นป่วนยิ่งคราวนี้บ้านแม่งกลายเป็นอยู่ไม่ได้หลอนนู่นนี่กลางคืนนอนนอนอยู่ลอยไอ้เหี้ยนอนนอนอยู่หายใจไม่ออกนอนนอนอยู่มีคนดึงขาเดินเดินอยู่ตู้เปิดเองอะไรเงี้ยบ้านหลอนกลายเป็นหลอนขึ้นมาเป้าหมายหลักๆสำคัญคือต้องการจะหลอกล่อตัวจูดี้ลูกสาวของเอ็ดกับรอเรนมาเพื่อให้มาเจอ Opuff เปิดศึกตามล่าความอร่อยเพียงซื้อซีเรียลโฮลเกรนของ Opuff รสใดก็ได้สะสมให้ครบ100 ซองพร้อมใบเสร็จแลกได้ทันทีหมวกลิขสิทธิ์แท้ One Piece ได้ที่เพจ Opuff ออกล่าความอร่อยได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับเพื่อให้มาเจอเคสนี้ แล้วก็ตัวปีศาจเนี่ยเขาจะได้เอาตัวจูดี้ไปเพราะจริงๆตัวปีศาจอ่ะเขาตามจะเอาตัวจูดี้ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เอสกับลอเรนเหมือนแบบสกัดกั้นไว้ได้ก่อนช่วยลูกตัวเองเอาไว้รอดนะเฮือกที่โรงพยาบาลอะไรอย่างนั้นโดยที่ระหว่างเนี้ยก็คือเป็นจังหวะหลอนไอ้บ้านสเมิลก็หลอนอยู่ในบ้านบรรยากาศบ้านแบบบ้าน บ้านไอสัตว์บ้าน ตอนดูเนี่ยกูก็รู้สึกว่าแบบเป็นกูก็คืออยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยนอนข้างถนนก็นอนอะ จังหวะนั้นอะกูนอนหน้าเซเว่นก็ได้ ไอ้เหี้ย <laughs> แต่ประเด็นก็คือเขาดีอย่างหนึ่งคือเขามีข้อจำกัดของบ้านสเมลเอาไว้โดยที่เขาจั่วไว้เลยเขาพูด แบบชัดเจนเลยว่าบ้านเนี้ยคือไม่ได้ร่ำรวยมาก ไม่ได้ร่ำรวยอะไรจะย้ายก็ไม่ได้ย้ายไปไหนอะ เงินไม่ได้มีพอที่จะแบบย้ายบ้านอะไรแล้วบ้านจะขายก็คือไม่ใช่ปุบปับขายได้เลยมันเริ่มแบบมีคนรู้แล้วว่าเอ้ยบ้านนี้เริ่มมีผีสิงมีบาทหลวงมานู่นนี่นะครับแล้วมีนักข่าวลุมนู่นนี่ก็คือแม่งขายจะขายไงขายบ้านผีสิงไอ้สัสกำลังดังเลย <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับก็คือแบบมีข้อจำกัด ชัดเจนว่าแบบครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยเงินก็ไม่ได้ค่อยมีเคสก็เริ่มดังแล้วพอเคสเริ่มดังปั๊บคนก็รู้แล้วนี่บ้านผีสิงก็ไม่มีใครซื้อไม่มีใครต้องการหาทางออกไม่ได้มันก็มีบาทหลวงพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับโดยที่บาทหลวงคนนั้นน่ะเขาเป็นบาทหลวงที่รู้จักกับเอสกับลอเรนดี เคยทำเคสเคยล่าผีล่าเผลออะไรด้วยกันเนี่ยรู้ดีเฮ้ยเคสนี้ต้องเอสลอเรนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเริ่มสัมผัสเลยที่บ้านนี้ไม่ธรรมดาเพราะไป ที่บ้านของสเมอร์แล้วไงไปสัมผัสไปดูนู่นนี่นั่นไปสวดดูปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตอนแรกก็นึกว่าแบบจะเอาอยู่นึกว่าคนเดียวเอาอยู่ก็ไม่น่าจะอะไรเพราะว่าเราก็เหมือนเคยทำงานแบบเคยทำเคสกับเอสกับลอเรนมาแล้วเจอหนักๆก็เยอะนะ <laughs> เจอหนักๆมาก็เยอะนะ แม่คนเดียว ไอ้คนเดียวก็น่าจะอยู่อย่างนั้นมาลองดูก่อนถ้าไหวไม่ไหวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ป่ะลองมาดูก่อนสักพักสวด 2-3 ทีเหมือน Scary Movie เหมือนกันนะสวด2 ที อาตมาว่าอาตมาไม่ไหวแล้ว <laughs> ในยะเหตุการณ์มันดูฮาดีเหมือนกันอะแบบบาทหลวงเข้ามาปั๊บแล้วแบบเฮ้ย พ่อว่าพ่อคนเดียวไม่ไหวแล้ว <laughs> ออกไปเดี๋ยวพ่อไปตามเพื่อนมาก่อน <laughs> ทิ้งเลยไอ้บ้านเสมอครอบครัวเสมอแม่งก็แบบตอนแรกก็ตกใจบ้านหลวงพ่อเดี๋ยว <laughs> แต่ก็คือเขาก็จะไปตามเอสลอเรนมาแต่ไม่ทันได้ตามโดนผีตามหักคอซะก่อนไลท์จัด feel นั้นนะครับเอสกับลอเรนก็รู้ข่าวก็เสียใจหลวงพ่อแม่งเสียตอนนั้นบวกกับว่าจูดี้เนี่ยเริ่มยิ่งอยู่นับวันยิ่งอาการหนักไอ้บทที่ให้ท่องอ่ะที่ตัวลอเรนเขาให้จูดี้ท่องให้ลูกสาวเขาท่องเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบเริ่มไม่ได้เริ่มเกิดถี่ขึ้นตัวจูดี้เองก็มีเซอร์ไพรส์โทนี่แฟนเขาอ่ะก็มาขอแต่งงานอะไรจะไปลองชุดแต่งงานก็หลอนอยู่บ้านแม่ก็หลอนอยู่บ้านก็หลอนหลอนเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วจูดี้เขาบอกว่า เขาเหมือนกับรู้สึกว่าเขาต้องไปที่บ้านของสเมิล มันเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้เขาต้องไป จูดี้แม่งก็ไปเอสกับลอเรนก็ไม่ได้ดิลูกสาวไปก็ตามไปใช่ป่ะก็ไปเจอเฮ้ยจูดี้อยู่บ้านของสเมิลจริงๆตอนแรกอะกะว่าจะเอาลูกสาวกลับเพราะว่าเอสกับลอเรนเนี่ยคือตัวเอสก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วย เป็นโรคหัวใจเสี่ยงหัวใจวายเส้นเลือดอุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะโอ้โหแม่งไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อนนะครับตัวเอสกับลอเรนก็กะว่าแบบจะแค่มาเอาลูกสาวกลับแค่นั้นไม่ได้มาทำเคสนักข่าวเต็มเลยนะนักข่าวก็แบบอุ้ยเอสลอเรนมาอารมณ์แบบเอ้ยหมอปลามาเองจังหวะนั้นสมมุติหมอปลากำลังฮอต <laughs> หมอปลากำลังฮอตเลยหมอปลามาอุ้ยนักข่าวจ่อกล้องเลยครับนี่หมอปลามาทำเคสแล้วบ้านสโมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเอสกับลอเรนก็ฝ่าฝูงชนฝูงนักข่าวเข้าไปปั๊บจะพา จูดี้กลับออกมาแต่กลายเป็นว่า บรรยากาศสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไอ้เหี้ยไม่ปกติจริงว่ะอะอย่างน้อยๆสำรวจลองดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวสโมลไอ้เหี้ยแม่งเด็กตัวเล็กตัวน้อยคือครอบครัวสโมลเขามีลูกแบบมีเด็กตัวเล็กตัวน้อยด้วยไงแล้วก็แบบ นะสักหน่อยทิ้งท้ายอะไรประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณทิ้งท้ายอะช่วยสักหน่อยแล้วกันลองดูพอเริ่มตรวจเริ่มตาเริ่มอะไรขึ้นมาไปเจอว่ามีกระจก อยู่บนไอ้ชั้นใต้เพดานอะ ของฝรั่งของบ้านฝรั่งเขาจะมีแบบบันไดดึงตรงเพดานใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนจะเก็บของได้ใช่ป่ะตรงห้องใต้เพดานตรงนั้นนะครับขึ้นไปเจอไอ้กระจกเฮียเนี่ย รอเลนก็แบบมีนิมิตเลยจำได้ว่า เฮ้ย กระจกบานนี้เมื่อตอนสาวๆไงบอกกับเอสตอนแรกเอสเหมือนก็แบบเหมือนจะช้าๆนิดนึงเหมือนกว่าจะนึกออกก็ช้ากว่ารอเลนนิดนึงรอเลนนึกออกก่อนรอเลนก็บอกเอสเฮ้ยนี่ไงกระจกไงที่บานตอนนั้นที่เราทำโอ้ยเฮียเริ่มจำได้อ๋อว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านของสเมลมันคือแบบไอ้เฮียไม่ใช่แค่เรื่องของสเมลและเรื่องของพวกกูด้วยแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของเราอะ เราไม่สามารถจัดการกับเคสกระจกนั้นได้ ตั้งแต่ตอนนั้นมันเลยแบบเนี่ยส่งผลให้บ้านสเมลลำบากขนาดนี้เฮ้ยเราต้องรับผิดชอบก็กลายเป็นซีนไคลแม็กของเรื่องที่เอสกับลอเรนลูกสาวจูดี้แล้วก็โทนี่ร่วมกันทำพิธีนะครับปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บจับกระจกปั๊บจับ ทำมือ วางวิชาเฮ้ยเป็นตัวมันเดียว ปึ้งกระจกร้าวไป <laughs> ก็ยังมี feeling แบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะแฟนตาซีแอคชั่นบิวบิวแบบในสไตล์ของ Conjuring บางคนดู Conjuring อาจจะชอบติดบิวไปแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีช่วงท้ายแต่ผมมองว่าอยู่ในปริมาณที่ดีมันไม่เยอะเกินไป Conjuring บางภาคอะหลังๆมามันจะแบบโอ้โหแม่งจากที่แฟนตาซีที่ตุ้มตามที่บิวอัพโฉงฉางอยู่แล้วแม่งยิ่งทำเยอะยิ่งบิวยิ่ง ตุ้มตามตื่นเต้นกันไปใหญ่นะครับผมเป็นคนแบบคือไม่ค่อยชอบหนังผีที่โจ๋งครึ่มมากพอมันเป็นหนังผีปั๊บผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือความกดดันอึดอัดหลอกหลอนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกผมชอบไอ้บรรยากาศที่เขาเซตบ้านของสโมลขึ้นมาถ้าเปรียบเทียบกับเคสของเรื่องจริงคือในเรื่องเขาเขียนว่า based on true story ใช่ไหมแบบอ้างอิงจากเรื่องจริงถูกป่ะแต่ เท่าที่ผมเช็คข้อมูลมาก็คือเขาก็พูดกันเยอะนะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทางฝั่งต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบโอ๊ยในความเป็นจริงมันไม่ได้ขนาดนี้ไม่ได้มีเรื่องภูตผีปีศาจอะไรเกี่ยวข้องหรอกแล้ว ตัว ไอ้ครอบครัวสโมลเนี่ยจริงๆเหมือนกับว่าเรื่องแบบเห็นภาพหลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องด้วยอาจจะป่วยด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่า The Conjuring เขาเหมือนบิวเพิ่มอยู่แล้วใส่เพิ่มอยู่แล้วโดยส่วนตัวผมไม่แคร์อยู่แล้วเหมือนไม่เหมือนนะผมไม่แคร์อยู่แล้วแต่ประเด็นน่ะที่ผมจะชมอย่างน้อยๆ The Conjuring Last Rites เนี่ยดูดีนะบรรยากาศผมชอบบิวอัพกำลังดี jump scare มีแต่น้อย มีในแบบที่ผมไม่ได้ติด ผมไม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไป แบบกระหน่ำ jump scare เกินไปอ่ะผมไม่รู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศดีผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมติดตามตัวละครจูดี้ไปเว้ยตัวละครจูดี้แม่งเฮ้ยเกิดมาปั๊บเกิดมาพร้อมคำสาปเลยประมาณนั้นน่ะ มีปีศาจตามล่าตัวมาตั้งแต่เกิดประมาณนั้นก็โอ้โหแม่งบิวซะแบบโอ้โหเหี้ยทายาทคนต่อไป <laughs> เอาจริงๆผมว่ามาถึงขนาดเนี้ยถ้าจะ เล่าภาคต่อเป็นแบบจูดี้วอร์เรนก็ลองดูครับลองดูอย่างน้อยๆลองตลาดดูก็ได้อาจจะลด budget ลงสักหน่อยนึงแล้วลอง test ดูดิว่าเฮ้ย เป็นภาคแยกจาก Conjuring เป็นรุ่นลูกจูดี้วอร์เรนจะเป็นยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับผมนะ The Conjuring Last Rites อย่างน้อยๆกลับมาสู่ทรงหนังผีในแบบที่ เข้าท่าขึ้นหน่อยเรื่องบทผมกลางๆนะเพราะว่าเรื่องบทไม่ได้มีอะไรLast Rites มันเป็นเล่นกับเรื่องปมตัวจูดี้เกิดมาพร้อมคำสาปมีกระจกอ้างอิงจากเคสในอดีตเอ็ดกับลอเรนเคยเจอกระจกเฮี้ยนี้แล้วเป็นเคสที่มันทำไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่อยอดมาถึงปัจจุบันแล้วก็มีเล่าโชว์ step บทนิดนึงแยก2เส้น บ้านสโมลกับบ้านของรอเลน ที่แบบเฮ้ยแม่งสุดท้ายมาเจอกันพัวพันกันอ๋อเฮ้ยกระจกอ๋อกระจกในอดีตของกูเคสที่ทำไม่ได้มาอยู่บ้านสโมลอ๋อเฮ้ยมาเรามาปราบปีศาจที่อยู่ในกระจกส้นตีนนี่กันอะไรอย่างเงี้ยก็เพลินดีแต่ว่าจังหวะบทไม่ได้มากมายนะครับอย่างน้อยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันน่าจะไปทางไหนนะครับมันไม่ได้มี conflict ที่แข็งแกร่งเข้มข้นอะไรมากมายดูเพลินๆไหลๆการแสดงก็ไม่ได้ติดขัดอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับงานตัดต่อ production ผมว่างาน production ภาคนี้ดูดีดูดีดูดีเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้ The Conjuring Last Rites คือ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองดูยังมีรอบอยู่นะครับผมว่าอย่างน้อยๆก็ ไปทิ้งทวนก็ได้เผื่อแม่งเป็นภาคสุดท้ายจริงๆ แบบไม่ได้พูดเล่นน่ะแบบสุดท้ายแล้วจริงๆนะเนี่ยไม่มีแล้วถ้าจะมีก็คือรีจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆก็ลองไปดูแล้วกันครับเขาบอกภาคสุดท้ายอ่ะสุดท้ายก็สุดท้ายไปก่อนนะแต่ผมมองว่าถ้ามันไปได้อ่ะนายทุนเขาไม่ยอมอยู่เฉยหรอกครับใครรู้สึกอย่างไรกับ Conjuring ภาคนี้ก็แชร์กันได้แชร์กันได้นะครับผมแล้วก็ Opuff ตัวนี้ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับเป็น Opuff 6X กับ One Piece ห่อละ25 บาทโดยที่ Opuff X One Piece เนี่ยเขามีของไว้แลกก็คือเป็นหมวกนี่3ใบนี้3ทรงนี้ซื้อ Opuff X One Piece ตัวเนี้ยให้ครบ100ซองแล้วก็เก็บบิลเอาไว้แล้ว inbox ไปที่เพจ Opuff เลือกเอาเลย1ใบใครสนใจก็ 7-Eleven ทุกสาขานะครับหาซื้อได้เลย Opuff ตัวนี้ภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอคุณจะรู้ได้ไงครับก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ